สวัสดีครับ สมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์โค้ดนะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวจะพา ทุกทุกท่านนะครับ ไปดูเด็กๆอาบน้ำกันนะครับ ท่ามกลางอากาศที่กำลังหนาวเหน็บเย็นจะเยือก เอ้ยเดี๋ยวดูครับปฏิกิริยาของเด็กๆของเราจะอาบน้ำยังไงได้เนี่ย สุพจน์ไปแล้วนะฮะ คำแพง อ่าแสนคำแล้วก็น้องทุกเงิน ดูอาบน้ำก่อน สายฟ้าก็มาแล้วจันทิพย์ก็มาแล้ว เดี๋ยวอาบน้ำโชว์ครับเด็กๆอาบน้ำโชว์ ทำไมไม่กินตัวนี้ล่ะทำไมไม่กินนี่ อืม วัวน้ำมอนี่จอนกู จอนเตรียนี่ สมแบบเมืองไอ้สมแบบเมือง ลูซี่ดิ อ่าอาบน้ำครับอาบแล้วครับอาบแล้วครับดูครับทำตาสีหน้าสีตาครับแบบเย็นแต่ไม่กล้า แสดงออกครับ เย็นแต่ไม่กล้าแสดงออกครับ นี่ มันหนาว นี่ช้างสะอาดกว่าควานนะฮะควานไม่ได้อาบน้ำห้าวันแล้วนะ ควานฉุยเนี่ยยังไม่ได้อาบห้าวันนะ <laughs> ควานฉุย นะ จิตใจสะอาดครับแต่ร่างกายไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ครับนี่ช้างอาบทุกวันนะครับอาบนี่ ช้างเนี่ยอาบน้ำทุกวันนะแต่ควานนี่อาจจะ เรื่องอะไรจะไปเสี่ยงกับเอาชีวิตเป็นแลกกับน้ำขันเดียว เออ อืมเรื่องอะไรจะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำขันเดียว อืมอาบน้ำอาบน้ำ เดี๋ยวไปดูลูกสาวก่อนลูกสาวอาบน้ำน้องถุงเงิน ถุงเงินเออ เออ ได้ยินเสียงแล้วเออ ได้ยินเสียงแล้วเออ เออมานี่เร็ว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  มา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  โอ้ยอย่าอาบมานี่มามามาเฮ้ยเฮ้ย จะไปไหนน่ะมานี่ โอ้ยอาบน้ำก่อนอยากอาบน้ำอยากอาบน้ำ ถุงเงิน ถุงเงินอ่ะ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 ถุงเงิน อ่ะถุงเงินอ่ะถุงเงินอ่ะถุงเงินนี่ มาแล้วได้อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้วเย็นไหม เย็นไหมเย็นไหมมานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็ว ไปไหน ไปดมอึใครอะ ไปดมอึใคร อย่าก่อนเด็กๆจะลงสู่สนามลานแสดงครับต้องอาบน้ำก่อนเห็นตัวสั่นๆนั่นเนี่ย สั่นๆไหม ไม่สั่นครับวันนี้มีแดดอยู่ บางวันมีวิ่งหนีน้ำด้วย เจอน้ำอากาศเย็นๆอากาศเย็นๆอากาศเย็นๆทองคำทองแท่งมาแล้ว น้ำเพชรก็มาแล้ว
เย็น
อากาศเย็นอากาศเย็นไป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  ไปไป
มีคนเบิ่งบ่เนาะหมอลำหมอแรงอยู่เนาะ
เออ น่าสิเอาเอาเอาไฟไป จูดไว้แล้วก็
ไปก็มาแล้วคนนั้นอยากมากินได้
นั่งพิงอ่ะ <laughs> นั่งพิงนะนั่งพิงไฟ ไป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 รอไป นี่ฮะมาแอบดูเด็กๆเขาอาบน้ำกัน แอบดูเด็กๆเขาอาบน้ำกัน
แน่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 
อืมอืม ถูก่อน อย่าไปหักต้นไม้เขาเด้อ
กินมันจะกิน
ไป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  สามตัวร้อยสามตัวร้อย <laughs> สามตัวร้อย สายฟ้ารอคิวอยู่ครับสายฟ้ารอคิวอาบน้ำอยู่ฮะ เซ็นคำเสร็จแล้วเหลือคำแพง แล้วก็สายฟ้านะพี่สายฟ้า โอ้ไรมอนมาแล้วไรมอนมาแล้ว ไรมอนมาแล้วไรมอนมาแล้ว โอ้ตอนนี้ เอ็ม ซี ครับประกาศ เชิญนักท่องเที่ยวนะครับมานั่งที่ลานแสดงแล้วนะครับผม ไดมอนด์อาบน้ำหรือยังครับ อาบมาตั้งแต่บ้านแล้ว ออกจากบ้านแล้วครับผมแห้งแล้วตัวแห้งแล้ว มาแล้วครับตอนนี้เด็กๆนักแสดงของเรานะครับมา กันเกือบจะครบหมดทุกเชือกแล้วนะครับผมมีขาดบ้างครับมีขาดบ้าง ไม่มาบ้างขาดบ้าง ไป อ่ะโยกหน่อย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  เออไปไหน เออไปไหนเนี่ยอู้ เสาข้าใครจะแตะ มาเจอเสาแล้วก็ต้องเกาเกาถูถูอย่างเงี้ยเออ อีหลากำแพง อีหลากำแพง เอามาเร็วถึงเวลาแล้วจ้าถึงเวลาแล้วจ้าถึงเวลาแล้ว รอบสุดท้ายแล้วนะคะสวัสดีค่ะจุกรูจุกรู เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าอ่ะถุงเงินมาแล้วมาแล้วถึงเวลาแล้วลูกมาเร็วมาเร็ว กินอะไร อ้าวก้อนหินข้าใครอย่ายุ่งมาอีกแล้วครับ ก้อนหินข้าใครอย่ายุ่ง ที่ ที่แห่งความสุขที่แห่งความสนุก สวนสนุกของช้างครับนี่เลยก้อนนี้ ไปเลยไปเลยไปเล่นกับเขาลูกไปไปไปเล่นกับเขาหน่อยนู่นนู่นเพื่อนเพื่อนเขาเล่นแล้วไปไปแล้ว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  ไปแล้วนู่นนู่นนู่นเข้าไปเลยไปเออ เออไปเล่นเลย โอ้กะละมังน้ำฝนมาแล้วสวัสดีค่ะก่อน จ้าจ๋าจ้าจ๋าก่อนสวัสดีค่ะ โอ้อ่อนอ่อนโยนอ่อนโยนมาก เอาละฮะเอาแล้ว ที่เก่าเวลาเดิมครับที่เก่าเวลาเดิมอุ้ยก่อนแสดงก็ต้องมาโชว์กายกรรมก่อนครับ บนก้อนหินก้อนนี้นะเป็นก้อนหินที่ เออตอนนี้คำแพงคลองไปแล้ว แสนคำหาที่ขึ้นไม่ได้แล้วอ้าวกลับมาทางนี้ นี่ ติ้วติ้วมาอีกแล้วเจออีกแล้ว ทำไมไม่ไปเล่นกับเขา เอาเอาขาเอาถอยหลังถอยหลัง เออถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง เป็นห่วงหางด้วย เออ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 อ่ะเอาละครับท่านผู้ชมครับ อ่านะฮะก้อนหินก้อนนี้ เป็นที่ เล่นสนุกของสาม เชือกนี่แหละสามตัวนี่แหละ เฮ้ยซ้อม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  <laughs> อ้าวคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเห็นความน่ารักของเด็กๆนะฮะก่อน การแสดงจะเริ่มต้นขึ้นนะครับในช่วงเวลา บ่ายสองโมงนะครับนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวิ่งมาหาเลยอ่ะ <laughs> ไปแสดงก่อนนะจ๊ะตัวเองไปลูกไปอู้อะไรลูก อะไรลูกอะไรลูกอะไร อะไรลูก ดมแล้วดมแล้วอะไรครับอะไรครับโอ้มายุ่งตลอดเลยอ่ะให้เกา
ขอบคุณนะครับ
จับนมตลอดเลย
นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาเยี่ยมเยือนขอบคุณทุกท่านที่ได้เสียสละนะครับทุ่งนานะครับได้มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
จับนมตลอดเลย จับนมตลอดเลยอ่ะโอ้ยเนาะ เออบ้าถึงเวลาแล้วลูกป่าหาย
นี้ครับรอบการแสดงช้างนะครับรอบสุดท้ายแล้วก็ได้เวลาสมควรก็สมควรและท่านทุกคนครับก็ชมการแสดงช้างได้
นะครับฝากกดไลค์ กันเยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจ นะครับให้น้านายด้วยนะครับโอ้โห
ณบัดนี้เชิญรับชมครับ
อะไร โอ้บังทำไมลูกโอ้ไม่ให้เห็นบอกไม่อยากจะให้เห็นบอกลูกไม่อยากจะให้เห็นนะ อยากจะให้เห็นเขาทำอะไรกันเนี่ย อุ้ย
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ
ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์
สวัสดีครับโอ้ยโอ้ยดูมันทำน้อง
ขอนำท่านผู้มีเกียรติชมการแสดงความสามารถของช้างไทยในชุด ช้างคู่บ้านคชสารคู่แผ่นดิน
ไปแล้วไปแล้วเออถึงคิวแล้วถึงคิวแล้ว ถึงคิวแล้วถึงคิวแล้วไม่ยอมลงเอาเร็วๆคิวแล้วเร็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 ว
ท่านจะได้สัมผัสความน่ารัก
ถึงคิวแล้วเร็วเร็ว เอาวิ่งเร็วเลย
น่า ระหว่างคนกับช้าง
ไปแล้วนะคร
สัตว์หัวัข้าใหญ่ที่สุดในโลก
บ ลงสนามแล้วครับสวัสดีครับ
ที่มากด้วยความสามารถอันเกิดจากการฝึกฝนซึ่งจะถูกเรียงร้อยเป็นเรื่องราวความผูกพันที่มีต่อกันมายาวนาน
รอบบ่ายวันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับนักท่องเที่ยว
ในการแสดงชุด
บางๆครับ ไม่เต็มสนาม
ช้างคู่บ้าน
อ่ะ
คชสารคู่แผ่นดิน ได้ณบัดนี้
ไป let's go let's go
เวลาที่ท่านรอคอยเดินทางมาถึงแล้วครับผมก่อนอื่นแล้วนะครับขอ
ไปแล้วนะครับบ๊ายบายจ้า
ครับผมครับมาช่วงนี้แสดงให้มาชมดูกันก่อน